พี่น้องทาง
สวัสดีครับช่องแอด
อุบลรัฐที่ลูก
นี่เลย
ลำเพลิน Official
จุงกาไม่เอาพร้อมก็โอนนะคะ
วันนี้แอดจะพาพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนไปหาน้องอุ๋ง
แม่นบ่
ไปมากมองนี่นะ
อิ๋งนะคร
จุงกัระไม่เอาบรองโอนกรุกกรุกเรียแซมไซแต่ของอุ๋งอิงนี้
บ น้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้นางไปเช็ค sound อยู่เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าน้องจะร้องเพลงอีหยัง
ไม่เอาพร้อมกับโอน
พร้อมก็โอน
ปาดมื้อนี้
โอนเข้าที่บัญชี
บันไดคือมาอยู่ฝั่งนี้
นี่หอดเล่นไส้ไปนะ จังหน่อยเขาจะพาไปอยู่บ้านข่อย
<laughs> นี่ ตอนนี้หลัง
ไม่ใช่
สิพาไปเรียนรู้ภาษาผู้ไทยบัดนี้
จากที่น้องวิ่ง
ภาษาพูดไทยพี่เลอเนี่ย
วิ่งสองงานแล้วนางก็
พี่เลอ
โอ้
ไปซะเลย
มาเวทีเด้บัดนี้น่ะ
ไปซะเลย
เอ็นเลอมา ไปก็เลอมา
ไปเก็บมะเขือ
เรียบร้อย
อ่ะไปสองเพลงอาจารย์จะได้เชิญคณะกรรมการขึ้นสู่เวทีเป็นการ
นี่
check sound ดนตรีนะครับ และเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ในบ้านนะครับ
ตอนนี้น้อง
ตอนนี้
กำลัง check sound พอดีนะครับ
มา
ผู้ใดบอกก็บ่คือวะ
ที่นี่
ว่ามันบ่เป็นหนูนะ
ไป
อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าแอดยืนอยู่ใกล้ลำโพงข้างๆลำโพง
คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ หูสึกบ่มีคนน้อยใจ
ป๊าดเสียงสดๆเลย
ใส่ว่าสั่งแต่เลิกจากเขาถ้าไปเว้ากับเขาตอนใด หูจักแบบใด ฐานะใดบอกน้องได้บ่ ป่านนั้นว่าบ่ขอพบขอ พอ ป่านนั้นพอบ่ไป วุ่นวาย แล้วพัดเห็นไปเม่นหูเขาแล้วพัดแชทไปเว้ากันอยู่หลาย มาเว้าแบบทักทายคิดแน่บ่ใจแฟนใหม่ก็หวงเป็น บ่คือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้า กัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังซั่นอ้ายฮับได้บ่ ฮักกันหลายพัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีภายอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้ คือยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันไหม คันแม่น้องไอายสิคือจังใดหรือว่าอายหับได้คันน้องเฮ็ดจังสี บ่คือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกว่าเศร้าก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังสันอายหับได้บ่ ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีภายอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนได้ คันบ่ได้คือยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่คันแม่น้องอายสิคือจังใดหรือว่าอายหับได้ก็น้องเฮ็ดจังสี มันบ่มีภายอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนได้ คันบ่ได้คือยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่คันแม่น้องอายสิคือจังใดหรือว่าอายหับได้ก็น้องเฮ็ดจังสีคันแม่น้องอายสิคือจังใดหรือว่าอายหับได้ คันน้องเฮ็ดจังสี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ และตอนนี้นะครับเสื้อของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทั้งลายนี่น้ำนะครับแล้วก็ลาย
ครับผม
เสียง
อาจารย์มีใครใส่มาไหม
ลายใส่เร็ว
อาจสิสะท้อนจักหน่อยเด้อครับ
เออ
มีมาจำหน่ายด้วยนะครับแล้วกับที่
เพราะว่าแอดยืนอยู่ตรง
อ๋อ
ธนดลนะครับ
ลำโพงพอดีเลย
ทั้งชุดใหม่และชุดเก่า
ใช่ทั้งลาย
ครับ เออ
มีเต็ดแล้วก็อย่างเอียงติดติดอย่างของว่าจักอย่างนั้นใช่ไหม
เออ
เพราะว่าเข้าไปใกล้น้องก็ย้านบั
คุณหมออิง คอยอ่านถึงว่าอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ หลังจากนั้นเรียนเชิญ
งพ่อๆแม่ๆหน้า FC หน้าเวทีก็
กลุ่มสาวสวยหลังเวทีเลยจะอีกหนึ่งผลงานเพลงจ้ะ
มักบ่าวฟังลำค่ะ
เลยถอยออกมาถ่ายอยู่กลางนี้ก็ถ้าเฮ็ดหยังผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเสียงมันก็สิแตกๆแด่จักหน่อย
ของพี่ใหม่เด้อจ้า
ฟังเอาเนาะ <laughs> ถือว่า
พ่อมอด
ฟังเสียงสดๆจากลำโพงเลย
คนละเพลง
อันนี้นะครับมีเสื้อมาฝากด้วยของน้องอุ๋งอิ๋งมีไหมลูกวันนี้
มีค่ะแต่ว่าจำนายอยู่หม่องรถเด้อค่ะ
ของ
อ
เด้อ
ครับ
ยู่ด้านข้างนะครับอยู่รถ
เนี่ย แบบเนี้ยครับ
ใช่แล้วก็
มีอีกหลายๆของอุ๋งอิ๋งก็มี
อันนี้เป็นของทางนะครับเป็นของพ่อโจ เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆมีโอกาสมาหยามพี่น้องสร้างทั้งเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
ผู้บ่าวฟังลำขอถามสามคำสิได้บอกกินข้าวกับยังจังลูกล้อหลอกคักโลแน่บ่ตอแล้วเว้าผู้อื่นคือมวนแต่ข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมาอายนั่งฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหรือหากแม่นแม่นก็เสียเอามักบ่าวฟังลำเป็นหนึ่งในนั้นนี่ละใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นหน้าลาแขนขาอ่อนฟอดอยู่ทางเฮือนพวกเพลำพาผสมสายตาแรงบุญบันดาล มักเป่าฟังลำอยากเชิญไปน้ำแท่ร้อยหวานอายอย่าเป่าลำคาญขอลายได้บ่ติดต่อเปิดทางนึกว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำอยากได้แนวใจดีรูปหล่อพาก่อพาสร้างลำสอดแจ้งยังขับรถต่อขอคนแนมทางรักแรกพบพอจบอยู่ยังเป็นหยังกะสร้างมีอายอยู่เคียงข้างยามลำเมื่อยสิได้ บ่นอ มักแล้วพออีหลอเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิเดบอขอถามซ้ำคำมักข่าวฟังลำไปนำได้บอเบอร์โทรติดต่อมีบอมีบอรอคนจะสีละปีแล้วแต่รอพอก็ได้น้องแต่งจะกี่สิตัดตีนตัดเบอร์แต่งชายมาสอน สะอื่นสะอ้อนหน้าเมื่อตาบัวบักบ่าวฟังลำอยากสิขอไปนำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชินีปานจะลวนหล่อจอกไฟหวานยันแมงใจเบื่อดึงอายเขาป้าป่าหิมพานน้องลำอยู่เทิงหานอย่าเสียอายไป หัวใจแล้วเจอ เจอพ่อใจไว้ไหมมาแย้มขอร้องจองก่อนเจอพ่อใจไว้ไหมมาแย้มขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วบออีหล่อเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิเดบอขอถามสามคำมักข่าวฟังลำไปนำได้บอเบอร์โทรติดต่อมีบอมีบอรอคนจะสีละปีแล้วแต่รอพอก็ได้น้องแต่งจะกี่สิตัดตีนตัดเบอร์แต่งชายมาสอน